โชคเปิดโชคก่อน
เครื่องรุ่นใดบุนี่บ่เคยเห็นคือกัน
เคยเห็นเลย
<laughs> รุ่นใดบุนี่
โอ้ ไฟมันดังนี่
ดึงมาไป ซอซอ มันนอกติดแล้วบ่
นอก
พี่น้องดึงมาติด มันบ่แม่นแน่หรอกซอซอ
ไม่กล้า
ครับผมพี่น้อง โอ้ยดึงหัวกันบ่ถนัด <laughs> สวัสดีครับผม นายห้วยราชครับ มารายงานตัวครับผม พี่น้องครับผม ปีใหม่ผ่านไป โอ้ ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ มื้อนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่เองครับผม ฤดูกาลสูบสระวนเวียนมาฮอดอีกแล้วครับ นี่มาเหมาสระอีกแล้วครับ แต่ว่าปีนี้เอาเครื่องสูบนี่มาสูบครับผม ปีกายนี่ พ่อนี่ เหมาเพิ่นไว้ปีที่แล้ว 500 ขาดทุนครับผม เอาเครื่องรถไถพญานาค พ่อพญานาคมาสูบขาดทุนครับ ปีที่แล้ว 500 <laughs> ขนาดต่อรองได้หน่อยปานนั้นยังขาดทุนอยู่ครับผม มาปีนี้ <laughs> เพิ่นบอกว่าปลาหลายครับผม แต่ว่าผมบอกว่า 500 คือเก่า เพราะว่าหยัง ปีที่แล้วขาดทุนครับ ปีนี้ก็เลยขอเพิ่น 500 คือเก่าครับผม <laughs> ที่แรกคืองักอยู่ครับผม ผมเอาปีที่แล้วมาอ้าง เพิ่นก็เลยว่า เออ เอางั้นกะซั่นนะ เอาไปเลย 500 ก็ 500 คือแบบให้มันหยวนๆ กันครับผม เพราะว่าผมขาดทุนปีที่แล้วครับ เอ้า พี่กำนันท่งเข้าไปกินข้าวครับผม ให้ผมเฝ้าเครื่องไว้ถ่า เพิ่นไปซื้อน้ำมันพร้อมครับ เดี๋ยวเนี่ยมาใส่ปลาพร้อมครับผม อันนี้ก็เช่าเขาเจ้ามาครับ เพราะว่าเป็นตะไปบ่รอดให้เครื่องครับผม สิสูบแล้วบุนี่ เพราะว่ามันสั่นมาสั่น สั่นแบบโอ้โหครับผม <laughs> โอ้ย นี่ขาดทุนอีกเด้อพี่น้อง เอ้า ติดตามครับผม ปีนี้สิขาดทุนหรือว่าได้พาไปจอบเบิ่งปลาบ่อนบ่ ไปเบิ่งเคียงน้ำมาเป็นตลอดบ่นี่จะได้จับบ่ปลา พี่น้องครับ แบบมัน <laughs> ห้วยแบบโคเล็กโคเล็กเลยครับผม พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันสั่นแฮงส่ำใดครับ โอ้ อย่าเป็นหยังเด้อ จังใดจังใดก็ได้ เอาให้แล้วก่อนเด้อ <laughs> เอ้า คือสิบ่เป็นหยังดอกครับผมพี่น้อง ติดตามครับ ติดตามว่าเฮาสิได้กำไรกลับคืนไปของปีที่แล้วบ่ บ่นี่ บ่ก็บ่ใหญ่ดอกครับผม นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามีปลาบ่พี่น้องมา บ่อนอยู่ครับผม บ่อนอยู่ เฮ้อ เกิดหยังขึ้นละบาดนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> อยู่ดีๆ เครื่องดับครับผม เอ้า คือเป็นจั่งซั้นละบาดนี่ โอ้ย ขาดทุนอีกซะเนาะ ขาดทุนอีกซะเนาะ โอ้ย เนาะ คือจั่งสิเป็นฤกษ์บ่ดีแต่ทีแรกแท้เนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย หมู่พวกเพิ่นบ่ได้ออกมาบาดนี้ เป็นหยังละบาดนี้ ว้า แม่นแนวบ่เนาะบาดนี้เนาะ เอา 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 เกิดหยังขึ้นครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอ้ย ว่าสิเอาทุนคืน เอาทุนของปีที่แล้วคืน คือเป็นจังซี่เนาะบาดนี้ เป็นใต้ต่างแท้เนาะบาดนี้ ว่าแล้วว่าเบิ่งทรงมันเป็นแต่ไปบ่รอด ไปบ่รอดแต่ทีแรกอยู่ เออ จังไดล่ะบาดนี้พี่น้อง มีไผออกมาเลยครับผม กำนันก็เข้าไปกินข้าว ไผน่ะมาขี่มอไซค์ซะนี่ โอ้ย เป็นหยังเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ยังเบิ่งบ่เป็นอยู่ ว่าอยู่ ว่าอยู่ คือเป็นทรงเครื่องแบบเก่าๆ แบบสั่นๆ โอ้ย งานที่เข้าอีกแล้ววะ นี่ขาดทุนอีกแล้วเนาะ โอ้ย สิได้ไปหาเครื่องใหม่บ่เนาะบาดนี้ โอ้ โอ้ โอ้ย น้ำบ่ได้ลดส่ำนั้นนี่ครับผมพี่น้อง นี่ น้ำเพิ่งลดไปประมาณ <laughs> 5% ไป <laughs> พี่น้อง สส. มาครับผม เดี๋ยวให้ สส. ซอยเบิ่ง สส. ซอยเบิ่งดู ผมเปิดเบิ่งแล้ว น้ำมันยังเหลือเมื่อกี้นี่ เปิดเบิ่งบ่เสีย หรือว่าน้ำมันหน่อย มันบ่ลงบ่ เดี๋ยว เปิดแล้วมึงรอบนึงอะเด้ ผมก็ว่าน้ำมันมันเหลืออยู่นะว่ะ เดี๋ยว นี่นะ
เออ น้ำมันก็มีอยู่
นี่ นั่นน่ะ
น้ำมันก็เยอะแยะ โอ้ แสดงว่า
กะบ่น่าสิมีปัญหานะ กับน้ำมัน ว่าน้ำมันหน่อยเนาะ น้ำมัน
แสดงว่ายังไม่ได้รถอะไรเนี่ย
เออ <laughs> งานเข้าแล้วครับผม เออ
มีของมารถเลย มันก็ดับเองเนาะ
โอ้ย มันแม่นน้ำมันเครื่องเบิดบ่ล่ะ สส. นี่ มองเบิ่งน้ำมันเครื่องนี่
ไหน
นี่ ถ้าน้ำมันเครื่องเบิดก็น็อกได้คือกันเด้อ
ทำไมมันมีสองฝั่ง
<laughs> จักแล้ว เอ๊ะ พี่น้องเอ้ย อย่าเป็นหยังเด้อครับผม มีบ่ มี
นี่ น้ำมันเครื่องก็มีอยู่นี่
เอาแล้วมันดับแดงเลยล่ะ รีสตาร์ทใหม่เบิ่ง ดึงมึงดู สส.
สตาร์ทใหม่เนาะ เอ๊ะ เครื่องใหญ่เนาะ
ใหญ่ <laughs> อันนี้ดึงทางนั้นน่ะ
เนี่ย นี่อะไร
คันเร่งบ่แม่นบ่
โช้ค
บ่รู้
เอาโช้ค เปิดโช้คก่อน
เครื่องรุ่นใดบุนี่ บ่เคยเห็นคือกัน
เคยเห็นนี่
<laughs> รุ่นใดบุนี่
โอ้ ไฟมันดังนี่
ดึงมาไป สส. บ่แม่นมันน็อกติดแล้วบ่
เนาะ
คันเครื่องไอ้
โอ้ย น้ำมันเครื่องมันก็ยังมีอยู่
<laughs> พี่น้องดึงมาติด <laughs> มันบ่แม่นแนวหรอก สส.
ไม่กล้า
เพราะผมก็มาว่าท่านเพิ่นสตาร์ทเด้ ผมมาเพิ่นสตาร์ทแล้วเด้
นี่ มาติดแล้วนี่
แม่น นี่ ผมมาเพิ่นสตาร์ทเนี่ย เสียงมันดังขนาดนะ เสียงเครื่องนี่ ว่ามัน แบบมันดิ้นน่ะ
อะไรเขาเนี่ย
อย่าบอกว่ามันน็อกไปเด้อ งานเข้าเลยเด้อ
น็อก
ดึงมาขึ้นพี่น้อง
โอ้ เสร็จเลย
งานเขาเลยอันนั้นหมด
ของรีบมาเลย
โอ้ยว่าแล้วว่าเครื่องคือเป็ดต่อไปบ่รอดแท้ว่าเป็นนั่งอยู่นี่ดับลงไปซื่อๆนี่มันนี่แม่ ปึ๊ดเลยอ่ะ โอ้ยต้องรอเพิ่นมาเพิ่นแล้วไปบ่เป็นเนาะ อ๋อถ้าได้ลงน้ำบ่ได้ขาลงไปจักหน่อยเลย
ผมมันนึกว่าแห้งแล้วนี่มา
เมื่อมื้อแรกที่แห้งว่ากันเป็นจังนี้ โอ้ย ใช่ล่ะอันไหนสิมาล่ะ ผมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวให้เพิ่นมาดึงให้เบิ่งให้กำนันมาเฮ็ดให้เบิ่งครับผมกำนันกำลังมา กำนันมาฮอดแล้วครับให้กำนันดึงเบิ่งดึงมึงดูกำนัน
ไม่
<laughs> ดึงมาไปแล้วบาดนี้ โอ้ย แต่ผมว่าผมนั่งฟังเครื่องคือแปลกๆเป็นแต่ไปรอดบ่เสียงเครื่องนี่ แม่นอีหลี ถ้าดึงมามาเสียลูกสูบนั่นเนี่ยอยู่แหวนลูกสูบนะ
เจ๊มันกระดาษนี่เจ๊ของโจ้เลยมือ
เอาพิจารณา แต่ผมว่านี่ยากแล้วนี่ยาก มื้อนี้คือสิได้กลับบ้านแล้วล่ะบ่ได้กินดอกปลา แม่นตัว โอ้
ที่ทำเนี่ยงานนี้อันนี้รวมเริ่มได้มันนี่ตอน
จัด เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เด็ดสมอลเล่นอกจริงนอกอีหลีแล้วนี่ ได้เอาเครื่องไหมครับมาเปลี่ยนอีหลีครับผมเมื่อกี้ผมไปธุระครับไปทำธุระส่วนตัว ต้อง ไปปลดทุกข์กลับคืนมาเนี่ยครับเพิ่นเอามาเปลี่ยนแล้วครับผม นี่เครื่องตัวที่มันนอกครับ ก็สมควรนอกมือเช้านี่สมควรนอกเพราะว่า เสียงดังว่าไม่ <laughs> ผมลุ้นอยู่ว่ามันจิไปได้จังน้ำแม่นอีหลีครับผม นอกเลยครับนี่ เนี่ย เอาเครื่องใหม่มาฮะ อันนี้เครื่องใหม่แล้วครับไม่เอี่ยมเลยครับผมนี่ ไปได้ของสอสอมาครับ โอ้เสียงนิ่มขนาดเลย มือเศร้าบ่เสียงสีแล้วมือเศร้าเนี่ย <laughs> เอาครับผมพี่น้อง ได้เครื่องใหม่มาครับผมเดี๋ยวติดตามครับอีกบ่โดนหรอกพูดน่ะ พุ่งเป็นพุ่งไล่น้ำครับผม เครื่องนึงแล้วครับ นี่ลงไปเครื่องนึงแล้วครับผมติดตามครับ อีกบ่โดนครับผมพุ่น นั่งถ่ายอยู่พุ่นครับ เสี้ยนปลาไหลครับผม เอ้า อีกบ่โดนครับถ่าครับผม เอา แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ ฮะ ได้ปลาไหล โอ้ เอามาโซ่ ห้วย ห้วย <laughs> โยนลงน้ำทั้งบุญครับผม โอ้ ได้ปลาไหลตัวนี้แหละครับ พ่อใหญ่น่านครับ หาปลาไหลครับผม บ้านหาปลาไหล ตัวใหญ่บ่ พี่น้อง พาไปเบิ่งครับผมว่าตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใด ฮะ เอาหยังล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง มาติดตามครับผม มาพี่น้องมา ลุ้นปลาไหลก่อนเลยครับผม กับเซียนน่าน นี่กำลังสิสอนวิชาให้เต่านาผมครับผม นี่พ่อใหญ่น่านสิสอนวิชาหาปลาไหลให้เต่านาครับ นี่ เสียบจังซี่ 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 <laughs> เดี๋ยวเบิ่งผลงานพ่อใหญ่น่านครับ โอ้ย โอ้ย ตัวกำลังพอดีพอดีเลยครับผมนี่ เบิ่งเอาครับ นี่ เบิ่งเอาครับผม ตัวกำลังพอดีพอดีเลยนี่ เนี่ย เอา มีหยังฟดขึ้นมา มีฮูบ่ ตามีฮูบ่ ลุ้นพี่น้องลุ้น
จะโดนหรือเปล่า
เสียบเบิ่งมืออาจารย์นี่แหละเต่านา <laughs> สอนเลย สอนเลยเต่านา เสียบ เสียบ เอามือไปใกล้ๆ เต่านาเสียบมืออาจารย์ล่ะ <laughs> เบิ่งให้ดีเด้อ อาจารย์เอามือล้วงนำฮูมันน่ะ <laughs> ลูกศิษย์เสียบ เสียบแล้วล่ะ
โอ้ย โดนแล้วครับ โดนไหน โดนมือครับ
โดนมืออาจารย์งานเขาเลย บอกคือครับผม เบิ่งทรงแล้วมันสิเสียบมือมันครับ เพิ่นบ่อย เพิ่นเลยเจ้าให้เสียบ จัดไป คือบ่ เอาปลาซิวก่อนบ่ เต่านานี่ ปลาใหญ่เดี๋ยวบ่เอา <laughs> สูบแล้วบ่เอาปลาใหญ่ เอาแต่ปลาซิวครับ เมียบ้านอาลาน
บ้านผมกินพวกปลาซิว ส่วนตัวปลาช่อนเอาไว้ เก็บไว้ปีหน้าครับ
<laughs> สูบปลาสาเอาแต่ปลาซิว เอาพี่น้อง ติดตามครับผมเหมา500โชคดีไปครับ ไอ้เครื่องที่มันนอกก็ต้องซ่อมครับผมเดี๋ยวสิลอยเอาไปขึ้นพระ <laughs> ไม่ให้เพิ่นหูครับ <laughs> กำนันต้องไปเอาของพระมา <laughs> เดี๋ยวมือแรกจะเอาไปครับเอาไปครับให้เพิ่นนอนกันเด้อหลวงไอ้กำนัน เอาไปขึ้นวัดเฮาให้เพิ่นนอนกันเด้อให้หลวงตานอนกันเด้อจังเอาไปสิบ่เห็นเฮาจังสิบ่เห็นเฮานะ <laughs> เอาพี่น้องเอาไปก่อนครับผมเดี๋ยวมือแรกหาวิธีลักเอาไปขึ้นเพิ่นครับ ตอนนี้หาจับปลาก่อนครับผม
งานนี้งานหาครับ
ฮะ
งานหางานหา
งานหาครับผมผมก็โมเมนต์งานเอาปลาไปกิน
ได้หรอกนะ
ใส่โอ้เต่าหน้าได้อีกแล้วครับผมนี่ เต่าหน้าก็ยัง หาปลาหมานเถอะวะ <laughs> นี่
ชิปเก่าชิปเก่า
หมานเป็นหมานนะครับนี่เวลาไปใส่เบ็ดใส่หยังครับผม เต่าหน้านี่บ่ธรรมดาครับ เอากบได้เด้อเต่าหน้าเอากบได้เด้อจักตัวเด้อ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็พ่อนะ เป็นยังล่ะเต่าหน้า
เรื่องแบบนี้
โอ้ยเสียงคุบตึมเลยเมื่อกี้นี่ เต่าหน้าจับปลาครับผม บ่ตายให้มันหูไปครับปลา <laughs> เอารุ่นพี่น้องรุ่น
ใหญ่แม่น มันไหลแม่น ไปแล้วไปไง
ฮะ
ไปไงครับ
<laughs> ไปไงตัวแขนแขนหยังแขนกบ <laughs> เนี่ยกำนันคุมหยังปลาใหญ่คือกันครับผม ใหญ่ตัวแขนนี่ โอ้ยคือเป็นจังซี่คือเป็นจังซี่ โอ้ย งานเข้างานเข้าอีกแล้ว
บ่อไหนบ่อนั่น
บ่ได้บ่นั่นครับผมได้ซ้ำไหน ได้ซ้ำนี่นั่นบ่ ใหญ่กว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> พี่น้องใหญ่กว่านี้บ่มีเพิ่นว่า ใหญ่ซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่ก็ต้องเอาครับผม
ไปตามไว้บัวเจ้ให้น้อง ให้น้องตามข้างหน้า ห่อในช่วงตก
อะไรนะ โอ้นี่ตา ปลาคอน้อย ข้างหลังนี่ น้อยอีหลีดิ <laughs> เพิ่นกำลังเพิ่นว่าหูปลาไหล
กระดานกระดาน
โอ้ยหูปู
เจอเละ
อันนี้ให้กำนันจับ
มีหยังล่ะ โอ้ยให้กำนันจับมันเอาจัดไปกำนัน อย่าลืมเอาเครื่องไปส่งพระละมือแรงกัน <laughs> เอาจับไปได้ <laughs> มีตัวเดียวดีละมั้งเอาให้ได้กำนันเอาให้ได้ จัดไป นี่โชว์บ่ โชว์บ่ครับผมนี่กำนันโชว์ครับผมมีตัวเดียวนี่แหละ เบิดใหญ่ซ้ำนี่ครับผมปลาปีนี้ ทำกันนั่นได้แหละ <laughs> อีโซ่หยังเจ้ากำนัน ปลาคอ <laughs> กำนันโซ่อีกแล้วครับผม <laughs> ตอนนี้กำนันกำลังลืมครับกำลังลืมเรื่องเครื่องสูบน้ำ <laughs> กำลังสนุกสนานกับการจับปลาครับผม <laughs> ลืมเครื่องสูบน้ำครับ <laughs> สูบน้ำแล้วนี่แหละโอ้เจ็บปลาแล้วนี่แหละ ได้ปลาได้หลายปานไหนก็ดู นี่นะ ครับผมพี่น้อง โอ้ยปลาเข้ามา ปลายังเค็ง เอ้า กำนันได้มาจับมันขึ้นบ้านนั้นเขาสูบน้ำบ่
มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
เอ้าฮะ บัวโอ้ยกำนันกับตัวคนตัวจริงจุลเนาะกำนันเนาะ
อ๋อนี่ดักเลยนี่
นั่นแหละใช่ไปเลย
ฮะโอ้น้ำเยอะแท้เนี่ยมันลดไปนู่น
<laughs> ลิ้นออกดี ออกอีกออกอีกอุ้ยปลาไหลดอกสอสอ นั่นแหละ
ไหนปลา
โมมี่ทิมตั้งไป พี่น้องครับผม <laughs> ว่าจะแก้มือปีนี้ครับ <laughs> ปีที่แล้วก็500ปีนี้ก็500ครับผมเหมา เจ็บกว่าปีที่แล้วครับบ่ได้ปลาบานนี่ไม่มีปลาใหญ่ต้มเลย เจ็บแบบจังๆเลยครับผมพี่น้องปีนี้ โอ้ยสิถมกระถมถิ่นเด้อเจ้าของเอ้ยปีนี้ อย่าเอาไว้เห็นเด้อ <laughs> แต่ว่าแนวอื่นผมว่าเป็นห่วงเท่าไหร่ผมห่วงกับกำนันครับมือนี้ ไอ้เรื่องปลาไม่มีปัญหาหรอกครับเหมา500ขาดทุนบ่ขาดทุนไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมเป็นห่วงกำนันที่เอาลักเอา เครื่องสูบไปขึ้นพระนี่แหละ เครื่องนอก ก็จะว่ายังก็เสียหน่อยเสียยากเสียยากเสียมากอีหยัง ไม่อยากเสียละเป็นลักของยืม มากมากมันพัง สิไปส่งให้เห็นก็มันพังนอน ต้องลักไปส่ง มันปากมันหน่อยโพด
นั่นแหละปากมันหน่อย
ปากมันหน่อยโพดปากมันหน่อยโพดเอาครับผมพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะไปออกอุบายซอยกำนันผมนะจะไปส่งยังไงครับผมติดตามครับแต่ในห้วยราชศิวะศรีแก้วครับผม บ่อนี่ถมไปเลยครับผมสิถมกับถม100 บาทนี่บ่หามบ่ไหวยังครับสนับสนุนครับผม ปลาอุ้ยตัวใหญ่ครับเอ้า เดี๋ยวบ่อหนาพ่อกันไหมครับผม สวัสดีครับผม ไหนได้ทำนี่บ่กำนัน
สวัสดีครับผม
ไม่ต้องมาสวัสดีหาวิธีไปส่งเครื่องสูบไปพระรถเจ้านั่น